สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาโชว์ เพาะผักเอาไว้นะคะ ไว้ปลูกหน้าร้อน ก็มี กะเพรานี้ก็ประมาณ7 วันนะคะ ดิฉันก็เพาะใส่ไฟนะคะ ใส่หลอดไฟเพาะ แล้วก็ ชีไปเรื่อยนะคะ อันนี้เบบี้บรอกโคลี ต้นประมาณ1 อาทิตย์นะคะ ก็มีเริ่มใบที่3ก็เริ่มจะออกแล้วนะคะ ใบที่3ก็เริ่มจะ มีออกมาแล้ว ที่ฟินแลนด์ก็ หิมะก็ยังมีอยู่นะคะ นี่ค่ะ พายุหิมะ จากข้างบนนะคะ เยอะมาก โอ้ ฝนหิมะพายุหิมะนะคะ เยอะมาก ไม่อยากออกไปไหนเลย ปกติเดือน4ก็หิมะก็เริ่มจะซาแล้วนะคะ ฝนตกหิมะเริ่มจะ ฝนตกเริ่มจะ ละลายนะคะ แต่นี่ก็หิมะตกนะคะ เมื่อคืนนี้ตกหมดคืนเลย ฤดูแปรเปลี่ยนนะคะ เรามาดูผัก ผักก็มีเยอะยังไม่เพาะนะคะ ข้างนอกเราก็จะเพาะ มีผักบุ้งกับผัก บุ้งกับ โหระพาใบเมงลัก อันนี้ก็ เพาะอันนั้นนะคะจะทำอย่างนี้ให้เขาอุ่นนะคะ ก็อันนี้คือใบบัวบกนะคะ ผักหนอกนะคะ เพราะถ้าเพาะที่นี่ก็ต้องหาอะไรที่อุ่นๆนะคะ นี่ละดิฉันก็หาฝามาปิดนะคะ อย่างนี้นะคะ กลางคืนเขาจะหนาวอากาศหนาวมากที่นี่ โอ้หิมะนะคะดู ปิดไว้อย่างนี้นะคะ ปิดให้อุ่นๆแล้วเหงื่อมันก็จะออก ไม่ต้องรดน้ำประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ รดน้ำแล้วประมาณกะว่า 4-5 วันรดทีหนึ่ง อันนี้ก็เพาะใบบัวบกนะคะ อากาศที่ฟินแลนด์หนาวมาก เพาะผักบุ้งผักอะไรก็ต้องใส่ในเต็นท์นะคะถึงจะได้กิน พวกพริกพวกอะไรเงี้ย มะเขือ ดูผักหนอกเป็นยังไงมาดูใบบัวบก ก็เริ่มจะใบใหญ่แล้ว ดูนะคะ แล้วมาขยายพันธุ์โอ้ก็โอเคนะ ยากมาก นี่ค่ะ ใบบัวบกนะคะ กำลังจะขึ้น นี่ค่ะ ชุ่มฉ่ำเลย ไม่ต้องรดน้ำเป็นอาทิตย์น้ำมันอุ่นเนาะไฟทำให้ไฟมันอุ่นร้อนแล้วมันก็เหงื่อออก นี่แหละค่ะ ใบบัวบก ขอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ